อาจารย์ปีเตอร์กันครับ ตอนนี้มีเกมท้านรกแตก จะว่าเป็นเกมที่เวอร์เวอร์เป็นเกมที่สุดโต่งก็อาจจะได้ คือมีมนุษย์คนหนึ่งเขาชื่อว่าเฟลิกอีตาเฟลิกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะ
อ๋อคนออสเตรเลียใช่ไหม
อืมเขาบอกว่าเขาจะไปโดดจากที่ไหนนะนอกโลก
เขาจะเอาชนะนาซา นะฮะแล้วจะโดดเป็นคนที่เรียกว่าดิ่งพสุธาที่สูงที่สุดโดดมาจากนอกโลกเข้ามาถึงเมืองไทยเออ มาถึงโลกนะครับและระยะทางทั้งหมด สี่สิบ กิโลเมตร
อันนี้ตกลงมันเป็น marketing อะไรครับ อยู่ๆจะไปโดดจากนอกโลก ลงมา
ผมผมว่าเป็นเรื่องของเรื่องการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าและเสว่าไอ้คนที่ทำเรื่องนี้มาตลอดนะคือนาซานาซาเป็นต้นที่ที่เขาเรียกอะไรนะทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาการต่างๆที่ทำให้เกิดไอ้เรื่องการไปนอกโลกทีนี้ประเด็นคือนี่นายฟิลิกส์เนี่ยนะที่ขึ้นไปนอกโลกได้สี่สิบกิโลเมตรเนี่ยนะใช้จรวดตัวเดียวเนี่ยใส่กล่องขึ้นไปแล้วตัวเองยิงขึ้นไปเนี่ย ผมคิดถึงอะไรหรือเปล่าเป็นอย่างแรก
อะไร
บั้งไฟพญานาค
เอ้ยแต่บั้งไฟมันไปสั้นๆ มันไปแล้วมันก็
ใช่ มันก็กรรมวิธีเดียวกันนะแต่ทำให้ costing มันถูกลงเปล่าเพราะว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมจะผูกโยงอีกเรื่องหนึ่งอ้าวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะว่ามีคนเนี่ยนะภาคประชาชนหรือภาคทั่วๆไปเนี่ยสามารถโดยเฉพาะทางสปอนเซอร์สนับสนุนขึ้นมาเนี่ยแล้วทำเอาเรื่องนี้ชนะกับนาซาได้โดย costing ที่ถูกลงนะคนต่อไปที่ทำถ้าทำมาก่อนหน้านั้นก็คือไอ้นั่นนะริชาร์ดแบรนสันป่ะ
อ่าริชาร์ดแบรนสันมันคิดอุ๊ยริชาร์ดแบรนสันเขาเขาชอบโม
ทำยานอวกาศขึ้นไปนอกโลกแล้วตอนนี้แล้วเขาจะทำให้เรื่องการท่องเที่ยวอากาศในต้นทุนที่ถูกลง
อื ม เขาขี้โม้เปล่าริชาร์ดแบรนสันเขาเขาคุยไปเรื่อย
นะครับ ผมว่า มันไม่ขี้โม้หรอกมันเป็นการต่อยอด innovation ต่างหากเพราะว่านาซาคิดมาตั้งเยอะแล้วเพียงแต่ว่าเอาข้อมูลบางส่วนของนาซานะแล้วมาต่อยอดตรงนี้ค่าพัฒนาตรงนี้เลยต่ำกว่าไงบางทีเนี่ยนะคือการคิดแบบนาซาเนี่ยที่
อันนั้น
absolute ว่าปลอดภัยเกินเหตุทีนี้ทางด้านภาคประชาชนเนี่ยความปลอดภัยลดลงมานิดนึง cost หายไปเยอะเลยนะ
นี่เป็น marketing ในการสร้างตัวตนหรือเปล่าจาก nobody กลายเป็น somebody ของเจ้าเฟลิกซ์แล้วถามว่าแล้วถามว่าคุณเฟลิกซ์ครับ
อ๋อแน่นอน แน่นอน
คุณโดดลงมาจากนอกโลกแล้วแล้วโลกได้อะไรอ่ะ
หืม
เอามา ถ้าถ้าอย่างนั้นผมคิด marketing ใหม่ดีกว่า ผมให้ เอ็น บี ซี Nation เนี่ยนะครับ จัดเกมใหม่ดีกว่าคือ ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ กดมาที่รายการของเราสองคนเนี่ยว่ากดหนึ่งกับกดสองนะครับ คือเกมเกมนี้จับอาจารย์ปีเตอร์กันโยนไปในบ่อจระเข้สมุทรปราการ กดหนึ่งรอด กดสองไม่รอดเพราะว่าไม่รอด
ที่ คุณเกียง ไม่ต้องไปโดดร่มหรอก
โดดอะไรดิ
คุณโดดทุกวัน
โดดอะไร
นะก็โดดตกนรกไง